พุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 3 มกราคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ พุทธแบบเซนวันนี้ยังคงเป็นปริศนาธรรม กงอันหรือโกอานนะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้คือ เมื่อวานก็จบลงที่ข้อ 558 วันนี้ก็เริ่มต้น 559 ถึง 568 นะครับ รวม 10 ข้อ เป็น คำสอนหรือหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์เวยหลางหรือหุยเนิง สังฆปนายกองค์ที่ 6 ของจีนนะครับ เอาละครับ ขอเริ่มต้นข้อที่ 559 ความแตกต่างระหว่างองค์พุทธะกับสามัญญสัตว์นะครับ ซึ่งสืบเนื่องมาจากข้อ 558 ข้อ 508 ความแตกต่างระหว่างองค์พุทธะกับสามัญญสัตว์นะครับ ตอนที่ 1 ต้องมีมรรควิธีที่จะทำให้เข้าใจอย่างถ่องแท้หรือบรรลุถึงธรรมชาติแห่งจิตของเวไนยสัตว์ ว่าไม่แตกต่างจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมนุษย์ ดังนั้นผู้ใดรู้แจ้งชัดหรือประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งพุทธะหรือพุทธภาวะ ว่าเปรียบเสมือนสิ่งที่แฝงอยู่ในจิตเดิมแท้ของมนุษย์ทุกคน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นองค์พุทธะหรือผู้รู้แจ้งจิตเดิมแท้กระนั้นการรู้จักพุทธภาวะภายในจิตก็ไม่ได้หมายถึงการเกิดสภาวะหนึ่งภายในกับจิต นี่คือตอนที่ 1นะครับ ตอนที่ 2 ข้อที่559บอกว่า ผู้ใดรู้แจ้งชัดต่อพุทธภาวะแห่งจิตของตน นะครับหัวข้อก็ว่าความแตกต่างระหว่างองค์พุทธะกับสามัญญสัตว์นะครับเป็นตอนที่ 2ตอนที่ 1ก็ผมอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ตอนที่ 2ของความแตกต่างระหว่างองค์พุทธะกับสามัญญสัตว์มีข้อความว่าดังนี้ ผู้ใดรู้แจ้งชัดต่อพุทธภาวะแห่งจิตของตน และเห็นแจ้งอีกว่าพุทธภาวะแห่งจิตนั้น คือสภาวธรรมที่มีอยู่ในจิตของทุกคนแล้ว ผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อมไม่เล็ง เห็นความแตกต่าง ระหว่างตัวเขากับสัตว์โลกทั้งหลาย ขอย้ำว่าผู้ใดอย่างรู้หรือเห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่าองค์พุทธะ ตรงกันข้ามหากผู้ใดจิตมืดบอด หรือจิตถูกอวิชชาหรือความไม่รู้ครอบงำ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนหลงผิดหรือไม่รู้ ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ผู้นั้นชื่อว่าเป็นสามัญญสัตว์หรือเวไนยสัตว์นะครับ นี่คือ ข้อที่559ความแตกต่างระหว่างองค์พุทธะกับสามัญญสัตว์ตอนที่2นะครับ ต่อไปข้อที่568ความแตกต่างระหว่างองค์พุทธะกับสามัญญสัตว์ตอนที่3นะครับ ความบริสุทธิ์ที่ดำรงอยู่ในภาวะที่แท้แห่งจิต ทำให้สามัญญสัตว์กลายเป็นพุทธะองค์หนึ่ง ตรงข้ามความไม่บริสุทธิ์ ที่ดำรงอยู่ภายใน อยู่ในสภาวะที่แท้แห่งจิต ย่อมเปลี่ยนพุทธจิต พุทธะในจิตให้กลายเป็นจิตสามัญญสัตว์ เมื่อจิตของท่านคิดปรุงแต่งเช่นคิดปรุงแต่งว่าจิตเศร้าหมองหรือคิดปรุงแต่งว่าจิตไม่เศร้าหมองท่านก็เป็นสามัญญสัตว์กระนั้นท่านก็มีธรรมชาติแห่งพุทธะแฝงอยู่ หากท่านรู้จักจิตเดิมแท้ของท่านเองเพียงชั่วขณะเดียว ท่านก็ชื่อว่าเป็นองค์หนึ่ง นี่คือข้อที่560นะครับ ต่อไปข้อที่561สรรพสิ่งและปรากฏการณ์เกิดขึ้นจากจิตคิดปรุงแต่ง สรรพสิ่งและปรากฏการณ์เกิดขึ้นจากจิตคิดปรุงแต่ง เนื่องจากสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลาย เป็นประเด็นผลที่เกิดจากจิตคิดปรุงแต่งของเรา รับรู้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกจิต ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกจิตนั้น สมมุติเรียกว่าปรากฏการณ์ทั้งหลาย ดังตอนหนึ่งแห่งพระสูตรมหาปรัชญาปารมิตากล่าวว่า เมื่ออาการคิดปรุงแต่งของจิตเริ่มขึ้นสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายก็เกิดขึ้น เมื่ออาการจิตคิดปรุงแต่งดับลงสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายก็ดับลง นะครับ นี่คือ ข้อความที่ เป็นหัวเรื่องที่ชื่อว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์เกิดขึ้นจากจิตคิดปรุงแต่ง ต่อไปข้อที่562ปัจฉิมโอวาทของปรมาจารย์หวยหลาง ตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้พระปรมาจารย์หวยหลางจวนเจียนที่จะ นิพพานนะครับ หรือดับขันธ์นะครับท่านก็ได้ ถ่ายทอดธรรมให้ลูกศิษย์ได้สืบทอดต่อไปนะครับ เป็นปัจฉิมโอวาทของท่าน ครับ ดังต่อไปนี้ ก่อนที่อาตมาไว้หลางจะจากท่านทั้งหลายไปเพราะความตายตามวิสัยของชาวโลก อาตมาจะขอกล่าวสโลกให้ท่านรับฟัง ชื่อว่าพุทธภาวะ คือภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต เพื่ออนุชนรุ่นต่อไปหรืออนาคตในอนาคตสามารถรู้แจ้งชัด คือประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ ว่าทุกคนมีจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะอยู่แล้ว ผู้ที่เข้าใจในความหมายนี้ย่อมเป็นผู้ประจักษ์แจ้งหรืออย่างรู้ หรือรู้แจ้งชัดต่อพุทธภาวะแห่งจิตซึ่งจะทำให้ผู้นั้น บรรลุถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตสู่ความเป็นพุทธองค์หนึ่งในช่วงชีวิตปัจจุบันนะครับ ต่อไปข้อที่563เป็นปัจฉิมโอวาทปรมาจารย์ไว้หลางตอนที่2นะครับ ผู้ที่มีความคิดเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ ผู้นั้นคือผู้บรรลุธรรม ด้วยมรรควิธีที่มุ่งสู่พุทธภาวะ ภายในตัวตน และเห็นว่าเมื่อธรรมชาติของเราถูกครอบงำด้วยภาวะธรรมแห่งมิจฉาทิฏฐิ หรือความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องอันเป็นพิษร้าย3ประการที่มีชื่อตามสมมุติคือความโลภความโกรธและความหลง จิตของเราดำรงอยู่ภายใต้อำนาจของพญามาร กระนั้นหากเมื่อใดสัมมาทิฏฐิได้ขจัดธาตุอันเป็นพิษร้ายเหล่านี้ไปจากจิตของเราพญามารก็กลายร่างเป็นพุทธะอย่าง ฉับพลัน ต่อไปข้อที่564ปัจฉิมโอวาทของอาจารย์ไว้หลังตอนที่3นะครับ ธรรมกายสัมโภกายและนิมารกายกายทั้งสามนี้ย่อมกำเนิดมาจากสิ่งสิ่งหนึ่ง คือกำเนิดมาจากสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้และเกิดมาจากจิตที่คิดปรุงแต่งอีกด้วย ผู้ใดอย่างรู้สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ด้วยปัญญาญาณหรือปรีชาญาณของตนผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ที่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะ นั่นก็คือ การตรัสรู้หรือรู้แจ้งก็บังเกิดกับผู้นั้น หมายถึงการเก็บเกี่ยวผลที่ปลูกที่ตนปลูกนั่นเองนอกจากนี้สิ่งที่ สมมุติว่านิรมานกายนั้นคือธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้ <coughs> นี่ก็คือ การเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะครับ เกี่ยวกับจิตเดิมแท้เกี่ยวกับสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติของกายและจิต ต่อไปปัจฉิมโอวาท ปรมาจารย์ไว้หลาก ตอนที่ 4หากค้นหาภายในนิรมารกายตามสมมุติก็จะพบธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ของจิตเดิมแท้และภายใต้ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้ นิมารกายดำเนินไปหรือประพฤติปฏิบัติตามมรรควิธีที่ถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นเอง สำหรับผู้ที่มีมรรควิธีถูกต้องในการประพฤติปฏิบัติเป็นที่แน่นอนว่าในไม่ วันหนึ่งวันใดก็จะบรรลุหรือเข้าถึงสัมโภคกายอย่างสมบูรณ์นะครับ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้นั้นถือกำเนิดมาจากสันดานในทางกามคุณนั่นเอง เมื่อกำจัดความปรารถนาทางกามคุณได้แล้ว เราก็จะบรรลุหรือเข้าถึงธรรมกายอันบริสุทธิ์นะครับ นี่คือปจิมโอวาท ของพระอาจารย์ไว้หลาง ตอนที่ 4นะครับต่อไปตอนที่ 5 ปจิมโอวาท ของพระอาจารย์ไว้หลางตอนที่ 5นะครับหากเมื่อใด อารมณ์เป็น ในจิตเรียกว่าธรรมอารมณ์ของเรา ไม่เป็นทาส ของวัตถุทางกามคุณทั้งห้า ก็คือการที่เรา ไม่ไปทาง คือการที่เราไม่เป็นทาสของรูปรสกลิ่นเสียง และธรรมารมณ์อีกต่อไปเราก็จะอย่างรู้โดยใช้ความคิดปรุงแต่งแม้การอย่างรู้ดังกล่าวจะเกิดขึ้นเพียงขณะเดียว เราก็จะประจักษ์แจ้งหรือรู้แจ้งชัดต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าเป็นสิ่งสมมุติ แท้จริงแล้วปราศจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิต พวกเราทั้งหลายมีโอกาสดีแต่ ที่ได้มาเป็นสานุศิษย์หรือ องค์พุทธะตามแบบ ของชาวพุทธนิกายทายานะหรือฌานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ แท้จริงแล้ว ปราศจากธรรมชาติของกายและจิตพวกเราทั้งหลาย มีโอกาสอันดีที่ได้มาเป็นสานุศิษย์หรือพุทธศาสนิกชนของสำนักฉับพลันหรือทยานะหรือฌานหรือเซนในชาตินี้ ต่อไปข้อ567 พึงรู้แจ้งชัดว่าจิตของทุกคนมีพุทธภาวะอยู่แล้ว ด้วยปัญญาบารมีและด้วยมหาปรัชญาปรมิตานี้พวกเราจึงพบหลักธรรมคำสอนที่แท้ ของพุทธะ จนกระทั่งพวกเราบรรลุหรือสามารถเข้าถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ส่วนผู้ที่มุ่งในการค้นหาจาก หาพุทธะจากภายนอกจิต ด้วยการปฏิบัติตามลัทธิหรือความเชื่อทั้งหลายพวกเขาไม่อาจอย่างรู้และมีประจักษ์แจ้งชัด ว่าตนบรรลุตนพบพุทธเจ้า ว่าตนพบพุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้ได้ที่ไหน ผู้ใดสามารถอย่างรู้ถึงพุทธภาวะแห่งจิตของตนผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะด้วยปัญญาบารมีแห่งมหาปรัชญาปารมิตา จนจะจบแล้วนะครับก็วันนี้จะเอาให้หมด แค่ ประมาณ 4-5 ข้อนะครับ พึงรู้แจ้งข้อ6 568พึงรู้แจ้งชัดว่าจิตของทุกคนมีพุทธภาวะอยู่แล้วเป็นตอนที่2นะครับ ผู้ใดก็ตามหาก มิอาจอย่างรู้หรือรู้แจ้งชัด ต่อพุทธภาวะซึ่งเป็นภาวะที่แท้แห่งจิต กลับมุ่งสู่ พุทธภูมิหรือ การบรรลุพุทธะ ด้วยการค้นหาพุทธภาวะจากภายนอกจิต แน่นอนว่า ผู้นั้นคือคนโง่เขลาหรือมีอวิชชาผู้ที่มีความโง่เขลาย่อมไม่ใช้เครื่องมือกระตุ้นผิดๆโดยนัยยะนี้อาตมาเวลาจึงมอบคำสอนของสำนักฉับพลันนี้เป็นอนุชนให้อนุชนรุ่นหลัง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะ ช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือเวไนยสัตว์ และมวลมนุษย์ที่สนใจประพฤติปฏิบัติตามธรรม บรรดาสานุศิษย์ในปัจจุบันและในอนาคตโปรดฟังอาตมา เวลาของท่านทั้งหลายจะสิ้นไปในไม่กี่วันข้างหน้า เวลาของท่านทั้งหลายหมดสิ้นไปอย่างเปลี่ยนเปลือยเปล่าหากท่านทั้งหลายเพิกเฉยไม่นำคำสอนนี้ไปปฏิบัตินี่คือ สิ่งที่ปรมาจารย์ไว้หลางได้ฝากไว้นะครับ ว่า ด้วยความมุ่งมั่นจะช่วยเหลือสรรพสัตว์และมวลมนุษย์ที่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมบรรดาสานุศิษย์ในปัจจุบันและอนาคตโปรดฟังอาตมาโลยหลาง เวลาของท่านทั้งหลายจะสิ้นไปอย่างเปล่าเปลือยหากท่านทั้งหลายเพิกเฉยไม่สนใจคำสอนนี้ไม่นำคำสอนนี้ไปปฏิบัติ ครับ ต่อไปข้อที่569ชื่อว่ารู้จักธรรมชาติแห่งรู้จักสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ข้อที่1นะครับ พึงรู้แจ้งชัดว่าจิตพุทธะหรือ นั้นทุกคนมีอยู่แล้ว จิตพุทธะนี้เป็นสิ่งที่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่สงบนิ่งและไม่เคลื่อนไหวเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับไม่มาไม่ไปตลอดถึงเป็นสิ่งที่ไม่ดำรงอยู่และไม่สูญหายจิตของผู้ใดถูกครอบงำด้วยความหลงผิดที่เรียกว่าอวิชชาผู้นั้นมิอาจเข้าใจต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆ และจิตของผู้นั้นจึงมิอาจหยั่งรู้หรือรู้แจ้งชัด ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าปราศจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ครับ ต่อไปข้อที่570ชื่อหัวข้อว่ารู้จักสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเป็นตอนที่2นะครับ อาตมาไว้ลางขอทบทวนเกี่ยวกับสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะที่ทุกคนมีอยู่แล้วเพื่อให้ท่านสามารถหยั่งรู้หรือรู้แจ้งชัดยิ่งขึ้น เมื่ออาตมาปรินิพพานหรือจากท่านไปแล้วหากท่านปฏิบัติตามหลักคำสอนของอาตมาก็จะทำให้เกิดมรรคผล กับท่านอย่างเต็มเปี่ยม และหลังจากอาตมาปรินิพพานแล้วหรือจากไปแล้วท่านก็จะต้องไม่สงสัยในหลักธรรมคำสอนนี้อีกต่อไปตรงกันข้าม หากท่านเฝ้าฝ่าฝืนหลักธรรมคำสอนนี้หรือท่านไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของ ดังกล่าวนี้ แม้อาตมาจะมีชีวิตอยู่และมุ่งมั่นที่จะลาออกท่านก็จะไป ตรงกันข้ามหากท่านฝ่าฝืน หลักธรรมคำสอนนี้หรือหากท่านไปไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนนี้แม้อาตมาจะมีชีวิตอยู่และมุ่งมั่นที่จะสอนท่านต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ หรือเกิดมรรคผลอันใดแก่ท่านแม้แต่น้อย ครับก็ขอ สรุปอีกสักครั้งว่า ก่อนที่พระอาจารย์เหวยหลางจะ นิพพานนะครับหรือจะดับขันเนี่ยนะครับท่านสอนว่ายังไงบ้างนะครับวิเสี้ยววินาทีเดียวก่อน ท่านจะดับขันนะครับ จิตเดิมแท้นั้นไร้ ลักษณะและไร้สภาวะใดๆจิตเดิมแท้จึงสงบนิ่งไม่กระวนกระวายตามธรรมชาติ อริยบุคคลย่อมไม่ต้องประพฤติปฏิบัติความดีใดๆและด้วยความเที่ยงธรรมและเป็นตัวตัวเองท่านต้องไม่กระทำบาปหรือกระทำความชั่วทั้งปวง ด้วยความสงบและสงัดแห่งจิตพุทธานี้อิริยบุคคลจึงไม่มี ผู้มีอุเบกขาหรือวางเฉยเมื่อจิตกระทบหรือสัมผัสกับรูปรสกลิ่นเสียงและรวมทั้งธรรมารมณ์ด้วยความเสมอภาคและเที่ยงตรงของธรรมชาติจิตเดิมแท้ของทุกคน ไม่ได้พำนักณที่ใด ต่อไปตอนสุดท้ายคำสอนสุดท้ายของเวลานะครับ มีดังนี้นะครับ เมื่อจบสโลกท่านปรมาจารย์ไว้หลางก็นั่งสงบนิ่ง จนกระทั่งยามสามของคืนสุดท้ายแห่งชีวิตดังนั้น ทันใดนั้นท่านปรมาจารย์ไว้หลางก็ได้กล่าวคำอำลาว่าอาตมาจะจากไปเดี๋ยวนี้แล้วทันใดนั้นท่านก็ได้ เมื่อจบสโลกท่านปรมาจารย์ไว้หลางก็นั่งสงบนิ่ง จนกระทั่งยามสามของคืนวันสุดท้ายแห่งชีวิตทันใดนั้นท่านปรมาจารย์ไว้หลางก็ได้กล่าวอำลาว่าอาตมาจะจากไปเดี๋ยวนี้แล้ว ทันใดนั้นท่านก็ปรินิพพานอย่างฉับพลันนะครับเป็นอันว่าจบ ภาคคำสอนหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ไว้หลาง ซึ่งผมรวบรวมมาเป็นข้อ ตั้งแต่413จนถึง ข้อที่572นะครับ572ลบด้วย572นะครับ ลบด้วย413 9 1ลบ6เหลือ5 4 5 1เพราะฉะนั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ จบตอนที่ ปรมาจารย์ไว้หลางท่านสิ้นลมหายใจที่เรียกว่านิพพานนะครับหรือมรณภาพ ท่านสอนหนังสือ สอนสานุศิษย์เรื่องหลักธรรมคำสอนของท่านเนี่ยจนวินาทีสุดท้ายนะครับ ท่านสอนแล้วก็ดับขันไปเลยนะครับ กล่าวอำลาลูกศิษย์เพียงแต่บอกว่า อาตมาจะไปเดี๋ยวนี้แล้ว หมายความว่าจะจากโลกนี้ไปตามสมมุตินะครับไม่ใช่มีตายจริงจากจริงเป็นการจากไปตามสมมุติ อยู่ตามสมมุติ ทุกอย่างเล่นเต้นไปตามสมมุติของชาวโลกนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ จบ หลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ไว้หลางพรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นของปรมาจารย์ฮวงโป นะครับ ซึ่งเป็นศิษย์ที่ต่อจากท่านปรมาจารย์ไว้ละไอ้เป็นศิษย์ ที่นับลูกศิษย์ก็เป็น ศิษย์รุ่นที่สองเนี่ยรุ่นที่หนึ่งท่านปรมาจารย์ไว้หลางแล้วก็มี อาจารย์ของฮวงโปอีกท่านหนึ่งแล้วก็ฮวงโปนะครับแล้วก็ไปลินไซที่เมืองญี่ปุ่นนะครับเอาละครับ พรุ่งนี้ก็จะนำหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ฮวงโป มาบอกกล่าวแก่ท่านผู้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ ขอยุติเพียงแค่นี้และก่อนจะจบก็ขอบอกเบอร์โทรศัพท์สำหรับการติดต่อว่าใครต้องผู้ใดต้องการติดต่อกับผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ ก็นำมาติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ